นำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เน้นตามสภาพนะคะ เป็นบ้านมือสองค่ะทุกท่าน เหมาะแก่การรีโนเวทก่อนนะคะ และมาในราคาตามสภาพย่อมเยานะคะ เนื้อที่ขนาด สองร้อยเจ็ดสิบ ตารางวาค่ะ อยู่แบบสไตล์บ้านสวนนะคะ บรรยากาศร่มรื่นเลยทีเดียว มีต้นไม้น้อยใหญ่บนพื้นที่กันด้วยนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ ตารางวาพร้อมบ้านพัก ราคาแค่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ห่างจากถนนลาดยางประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ห่างจากตัวจังหวัดสุพรรณบุรี ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบางงาม อำเภอศรีประจันต์ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ห่างจากตัวอำเภอศรีประจันต์ สิบหก กิโลเมตรนะคะ ท่านใดที่มองหาซื้อบ้านและที่ดินในโซนนี้อยู่สามารถเข้านัดชมแปลงจริงกันได้ ติดต่อคุยสอบถามเพิ่มเติม นัดหมายล่วงหน้าติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ